ขวัญเฉลิมชัยไกลทุกข์หนุ่ม 31 จากพิษณุโลก ผู้ฝึกฝนเพลงคาราบาวมาตั้งแต่เด็ก และเคยร่วมขึ้นคอนเสิร์ตคาราบาวที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์น้ำเสียงจะขนาดไหนไปฟังกัน
เด็กหนุ่มจากสุโขทัยผู้มีความใฝ่ฝันคาราบาวตั้งแต่8 ขวบ2 ปี 4 เดือนครับผม
จำได้ละเอียดขนาดนั้น
ไม่อยู่ไหนไม่
ไม่อยู่นี่ครับผม
โอ้โถเอ้ย เอาไม้ไปไว้ที่ก้นมาโถ
คุยได้ครับผม
คุยได้ใช่ไหมฮะ
เด็กหนุ่มคนนี้เป็นนักขี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่สุโขทัยครับผม
ขี่วินมอเตอร์ไซค์
ทำอาชีพอะไรอยู่
ใช่ไหมเป็นขี่วินป่ะ
เปล่าครับ
เอ้า
นั่นไงมั่วแล้วเนี่ยพี่ผา
เขาทำอะไรเขาทำอะไร
คุยกับใครมา
คนละคนครับจำผิดครับผม
เป็นใครแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อเป็นครูนะครับตอนนี้สอนนักเรียนอยู่ครับมัธยมครับ
ก็เป็นครูก็ต้องสอนนักเรียนอยู่แล้วครับผม
สอนวิชาอะไรคะ
เฮ้ยเป็นครูถ้าไม่สอนนักเรียนแล้วเป็นครูได้ไงครับ
นั่นสิครับ
ท้องฟ้ากว้างกลางน้ำ
เป็นไง
อันนี้คืออะไรอันนี้คือเครื่องอะไร
อันนี้เอามาทำไมพี่
โอวันตินภาษา
ไวโอลินฮะ
ไวโอลิน
ไวโอลิน
อันนี้
วันนี้จะมาเล่นประกอบเพลงด้วยครับ
ประกอบ
โดยใช้ไวโอลินไฟฟ้าครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะจากจังหวัดสุโขทัยนะฮะ
ครับผม
วันนี้เล่นเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
วันนี้จะมาร้องเพลงกัญชาครับ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า กราบท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทลา คราบรอยยิ้มยังแต้มเติมตามใบหน้า กลิ่นกัญชาโชยมาแต่ไกล ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจให้ร้ายแก่ตัวเราเอง จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเองลวงถลำกล้ำกืนลิ้นยาปรารถนา สรรสร้างสิ่งใด เจ็บจำไหมในความเลื่อนลอยจิตเสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจหมดเรียวแรงท้อใจท้อกายท้อถอยไป ถอยหลังเข้าครอง คราบรอยยิ้มยังแต้มเติมตามใบหน้า สูบกัญชาหลอกล้อนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เส้นทางสุดท้าย นอนตายตายต้นกัญชา
รอดแล้วรอดแล้ว
เรารอดเลยรอด
ห่วงสปอนเซอร์ต้องจ่ายล้านหนึ่ง
ตอนนี้ยังโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นเพลง
ยังปกติหายใจปกติอยู่
พี่ครับพี่หายใจทางเหงือกนะครับ
มันยาวมากเลยอ่ะ
พี่ โหยหอนแบบยาวมาก
ถามอาจารย์ได้ว่าน้องเขาเล่นเป็นยังไงพี่ออดพ่อ
พ่อเป็นไงครับพ่อ
ฝีมือลายไม้
ฝีไม้ลายมือ
มือ
ฝีไม้ลายมือ
โอ้โห
ไม่ช่วยเลยไม่ช่วยเลย
เฮ้ย
ดีดีเยี่ยม
เห็นไหม
แม่ฟังแล้วชื่นใจ
ครับผม
แต่ว่าพอฟังดูแล้วมันจะมีนิดนิดนะลูกนะพลิกนิดนิดแต่ก็โดยรวมแล้วก็ขอให้
พี่เขียวครับ
เกี่ยวครับ
โดยรวมแล้วคิดว่าทำได้ดีมากทีเดียวนะครับแต่อาจจะมีตรงช่วงแรกที่เราพอเริ่มขึ้นมาอาจจะใส่เยอะไปมันก็เลยจะมีอาการปริ้นๆนิดๆแต่โดยรวมแล้วดีมากครับ
ครับผม
บอกแล้วใช้เยอะ
พี่ออสครับพี่ออส
ครับเดี๋ยวนิดนึง
ครับผมนิดเดียวนะครับ
คุณนกครับครับนิดเดียว
โอเคครับผมพอครับต่อข้างบนเลยครับ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้พูดเลย
มีเครื่องดนตรีประกอบนี่จะมีความสามารถพิเศษ
ครับ
ครับผม
แต่ไอความสามารถพิเศษเนี่ยมันดีกว่าที่ร้องอ่ะ
เอ้า
โอ้ได้คะแนนไม่เอานี่เราพูด
พี่ออสจะบอกว่าเขาสีไวโอลินดีกว่าร้อง
เขาสีได้ดีมากเลย จริงๆแล้วเอาเข้าเรื่องนะครับ ตอนร้องเนี่ยมันยังมีแฟลตอยู่ผมคิดว่าไม่ได้ warm เพราะว่าวันนั้นที่ฟัง ดีกว่านี้
อ๋อตอนออดิชั่นดีกว่านี้นะพี่
ใช่ดีมากดีมากครับวันนี้ก็ดีดีตรงไวโอลินนะฮะ
อ๋อ อ๋อ